สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนาพี่น้องนะครับ อ่านะครับ นะเวลาก็ประมาณ สิบ ซอยสิบสี่นาฬิกานะครับนะ พี่น้องนะครับก็เกิดเหตุนะครับนะ อ่าพายุฤดูร้อนนะครับเข้าถล่มนะครับพี่น้องนะอ่า พี่น้องชาวอำเภอผาขาวพี่น้องชาวอำเภอวังสะพุงครับ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับพี่น้องนะ อยู่ที่บริเวณอ่ารอยต่อครับตำบลโคกขมิ้นกับตำบลบ้านเพิ่มนะครับนะ อ่ารอยต่อระหว่างสองอำเภอครับอำเภอผาขาวและอำเภอหนองหินนะครับพี่น้อง ดูครับพี่น้องนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูความเสียหายครับโอ้โหดูน้ำครับ ปริมาณฝนนี่ให้มาเยอะเลยนะครับนะโอ้โห อ่าฝนไม่ตกเป็นเดือนก็ไม่เป็นไรครับแบบนี้นะครับนะโอ้โห แต่ว่าความเสียหายพี่น้องนะครับ เกินที่จะ โอ้ทำใจได้นะครับพี่น้องนะใช้คำนี้นะครับนะต้อง เกินที่จะว่าจะทำใจได้แหละพี่น้องนะครับต้องใช้คำนี้นะครับอืม อ่าพ่อใหญ่โจ โอ้พ่อใหญ่โจไปใส่เลีย พี่น้องนะครับสภาพอากาศนะครับโอ้มันมาแบบมืดมาเลยครับผมอยู่ไร่อะไรพี่น้องเนี่ยไร่ผมนะครับนะดีหลังคาผมไม่ปลิวครับนั่นน่ะ นั่นคือห้างนาผมนะพี่น้องนะ ไอ้ทรงเมอร์เดิร์นนั่นน่ะเออ เป็นห้างนาผมนะพี่น้อง ไม่เพิงครับไม่เพิงแต่ว่าไม่เพิงไอ้ตรงไอ้สแลนครับสแลน ผมต้องได้ทำใหม่ครับพรุ่งนี้นะพี่น้องนะโอ้โหงานเข้าผมแล้วพี่น้องนะ ดูอ้อยก็ลมไม่ค่อยแรงนะครับตรงนี้นะพี่น้องแต่ว่าหลังคาก็ปลิวไปเยอะนะครับ อ่ะมาดูของท่านอบตเป็นยังไงนะครับโอ้ยางน้อยยาง ดูว่าเสียหายไปกี่ต้นนะครับ นะลูกน้องคน สนิทนะครับนะโอ้ยกำลังมา เอาขึ้นให้ครับอืม เอาเก็บกู้เรียบร้อยแล้วครับนะอ่า อ่าตอนนี้เก็บกู้เรียบร้อยแล้วจานทิ้งครับจานทิ้งนะ มายังเห็นล้มอยู่นี่แหละครับของผมก็โดนไปต้นหนึ่งพี่น้องนะ สีตาลิตาเลยเรียบร้อยเลย เออหักไปต้นหนึ่งเออ ซ้ำกันละเสมอกันเนาะ
อ่าพูดล่ะ
<laughs> อ่าเตี้ย
แม่น
โอ้เขาต้นเดียววะ โอ้พี่น้องครับหักเครื่องเลยเด้อเสียเด้อบุดา ขาดเครื่องเลยบุดา <laughs> เออ
ไปเบิ่งปลาไง
เออไปไปเบิ้งไปอะไรนี่ก็ได้โอ้สุด เอาเอาเบิ้ง โอ้ความเสียหายพี่น้องนะครับนะอันนี้ก็ยังว่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ต้องต้นเงินแก่คุณเจ้าหรอก
แต่ว่าลมลมมันลมไม่ได้มาเบิดเนี่ยมันมาเป็นปล่อยเป็นปล่อยได้ลมอ่ะ
ผมมุ่นมาตัว
เออมันหมุนมานะเบิ่งอ้าวว่างสิแต่ลมมา
เดี๋ยวละบ้าน บ้านไทยที่ผมจังเหรอ
เออ
แม่เดี๋ยว
โอ้หลังคาครัวเข้าไปเบิดเลยวะ สลอกสแลมปิวเบิดวะ
เนี่ยนะมันก็แหง
โอ้บอยอยู่เฮียนว่าเป็นไหนดอก <laughs> ดูน้ำพี่น้องนะครับโอ้โห ถนนเป็นอัมพาตครับใช้สัญจรไม่ได้ครับนะ เป็นอัมพาตแล้วนะครับ เอา สัญจรไม่ได้นะครับโอ้ยางท่าน เสียบอยนะครับนะเอ็นนะครับเอ็นกระเทเล่เลยนะครับ โอ้โห ต้นมะละกอนะครับหักเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่ง อืม โอ้โหลมแรงพี่น้องนะครับลมเนี่ยโอ้โหอย่างแรงเลยพี่น้องนะ โอ้ ยางใหญ่ครับยางใหญ่ นี่เสียหายไหม เดี๋ยวอ้อยพันธุ์เนี่ยปูไปเรียบร้อยครับนะพี่น้อง <laughs> อ้อยพันธุ์ตอนนี้ปูไปเรียบร้อยครับอืม อ้อยพันธุ์ตอนนี้ปูไปเรียบร้อยเลยพี่น้องนะ มะม่วงนี่ร่วงเต็มดินพี่น้องนะ เออป่าใหญ่ยังไม่เสียหายครับ อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ หาต้นหาต้น <laughs> ขาดเครื่องหาต้นของเจ้าอ่ะ ของข่อยต้นนึงวะขาดเครื่องไหม
ผู้ใดอยู่หั่นน่ะ
บักเชียงบักเชียงเลยเฮ็ดให้ย้อนน่ะ โอ้ลมแห้งครับ มาแล้วครับท่านสบตนะครับ ไป เสียหายพี่น้องเลยครับนะโอ้โหดู โอ้โห ไม่คิดว่าจะมาอย่างนี้พี่น้องนะครับนะ เล่นหลังคาปิวเลยนะครับโอ้โห เอาดูกันยาวๆพี่น้องนะครับนะน่าจะไม่มีคลิปเดียวครับน่าจะมีหลายคลิปแล้วนะครับ เพราะผมต้องไปดูสำรวจดูอีกหลายจุดเลยนะครับนะที่ อ่าสร้างความเสียหายนะครับผมก็ได้บันทึกลงใน YouTube ด้วยนะครับนะ อ่า โอ้โห โอ้ล้อเป็นต้นเลยนะครับนั่นน่าจะพาดถนนนะครับนี่โอ้โหดู ดูพี่น้องนะครับต้นยางนะครับกำลังกรีดนะครับโอ้โห งัดไปเป็นต้นเลยพี่น้องดูเอานะครับเนี่ย โอ้โห เสียหายครับเสียหายถ้าไม่ตายก็ยังพอได้กรีดอยู่นะพี่น้องแบบนี้นะ โอ้ นะครับ วันนี้คืออ่วมไปหลายเจ้าเลยนะพี่น้องนะ สำหรับเถ้าแก่สวนยางครับ สวนอ้อยนี่ก็สบายใจนะพี่น้องนะอ้อยมันไม่สูงนะครับ โอ้ แต่ว่าถ้าไม่มีป่ายางนี่ กันไว้นี่หนักกว่านี้พี่น้องนะครับกระแสลมนะ อืมโอ้สาธุสาธุต้นบวชต้นไม้แล้วต้นเนี่ย สาธุครับสาธุ บวชต้นไม้แล้วนะครับนี่ ห้ามตัดนะครับ ไปพี่น้องนะครับพาเข้าไปดูนะครับนะ จะเน้นอยู่ตรงไอ้ ป่ายางนะพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าป่ายางนี่ เสียหายเยอะครับนะเสียหายเยอะมากเลยนะครับ ที่สวนเราก็โดนไปต้นหนึ่งนะครับนะ เรียบร้อยเลยนะครับยางกำลังสวยครับ อ่าหักตรงตานะครับนะโอ้เสียหายเลยพี่น้อง โอ้โหเห็นขาวๆไม่ใช่อะไรพี่น้องต้นยางมันหักนะครับ ต้นยางมันหักนะครับมันอ่ะไม่ใช่อะไรนะครับโอ้ รวมเลยนะครับแบบนี้นะครับนี่ล่อไปหลายต้นเลยนะครับนะลมมันมาจะมาตรงนี้แล้วนะครับ หักต้นยางต้นมะเลือ หักครึ่งเลยนะครับโอ้โห โอ้สร้างความเสียหายเลยนะครับแบบนี้นะครับ จากพายุฤดูร้อนนะครับนะ ไม่พัดมาหลายปีแล้วนะครับแถวบ้านผมนะเป็นสิบปีแล้วนะครับเพิ่งจะมีนี่แหละพี่น้อง โซนนี้ครับเสียหายหนักเลยนะครับนะ พรุ่งนี้เราก็ต้องมาเก็บนะครับนะบริเวณสวนเราครับนะ ต้องได้สร้างใหม่ครับ ได้ดึงสลงสแลมครับจากเป็นแนวราบกันเป็นคราวนี้เป็นแนวตั้งนะครับเป็น ข้างบนแหละครับพี่น้องนะ นี่ครับ หักเลยนะพี่น้องนะ ฉีกเลยนะครับ ดูครับ ฉีกแล้วปุ๊บนะครับมันก็ พัดมานะครับนะกิ่งก็มาคาตรงนี้แหละพี่น้องนะครับอันตรายนะครับ พี่น้องที่สัญจรไปมานะครับนี่หักเป็นต้นเลยนะพี่น้องโอ้โห นี่ครับหักเป็นต้นเลยนะครับอืม เสียบป๊อกโดนไปกี่ต้นเนี่ยเสียบป๊อกเนี่ยเห็นมาสองต้นแล้วนะครับ อ๋อยังถือว่าไม่เยอะนะ นี่ครับนะข้างในก็โดนไปเยอะนะครับเป็นลมหมุนนะครับ โอ้โหเอาเอาใจช่วยพี่น้องเกษตรกรเราครับ ชาวสวนยางครับ อ่านั่นก็หลังคาปิวครับนะอ่าโรงหม่อนครับนะโอ้ของท่านประสานสุวิทย์นะครับนั่นนะ เรียบร้อยเลยนะครับอืม ปิวครับปิว ความเสียหายครับความเสียหายครับนี่เหตุเกิดอยู่ที่ รอยต่อนะครับระหว่างสอง อำเภอและสองตำบลครับ อ่าตำบลบ้านเพิ่มกับตำบลโคกขมิ้นครับอำเภอผาขาวกับอำเภอวังสะพุงนะพี่น้อง โอ้ของหมวยยนต์ครับลงไปหลายต้นเลยนะครับ โค่นเลยนะครับมันนะโอ้โห โค่นเลยนะพี่น้องนะ อืม เสียหายเยอะครับเสียหายเยอะครับนี่นะครับ โอ้ ใบยางนี่ นะครับ ร่วงมา เต็มถนนเลยพี่น้อง โอ้ย ลมนี่พัดโหดมันกดใครมาเลยนะพี่น้องนะ อือ เอา เจ้าแล้วประมาณไม่เกินห้าต้นหรอกนะเออก็ยังดีนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะแยะนะครับ นี่ของอียศอีกต้นหนึ่งครับเนี่ยหักครึ่งเลยนะครับนะ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับม่องเท่งแล้วครับแบบนี้นะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับนะหักครึ่งไปเลยนะครับ ดูแรงไม่แรงฝนนี่ทั้งฝนทั้งลมนะพี่น้องแรงเท่ากันนะครับน้ำ ไหลข้างทางเลยนะครับโอ้โห เสียหายครับเสียหายพี่น้องเสียหายเลยนะครับ ดูเจ้านี้ก็ไปอีกครับนั่นนะ ดีไม่หักเป็นต้นใหญ่นะครับหักแค่ปลายยอดนะครับพี่น้องนะ อ่านี่ครับ ถือว่าไม่เสียหายสักเท่าไหร่นะครับ ถือว่าไม่เยอะไม่เยอะนะ โอ้โหโอ้เจอแล้วครับนี่ หักครึ่งก็มีนะครับนี่ครับอ่า หักครึ่งก็มีพี่น้องนะโอ้ นี่ครับอ่า หักครึ่งก็มีนะครับ โอ้นั่นครับโอ้ตัวนี้โดนเยอะเลยนะครับ นะ เป็นพัน อาร์ เอ็ม สองห้าหนึ่งครับ นี่ฝั่งนี้ก็โดนนะครับเนี่ยนะ หักเหมือนกันครับ อือหือหักครับพี่น้องนะเออแต่ก็ยังไม่เสียหายเท่าแปลงที่แล้วนะพี่น้อง ก็โดนไปนะครับสวนละไม่เกินห้าต้นนะครับนะตามที่ผมประเมินมานะครับ ที่ผมประเมินมานี่นะพี่น้องนะ สำหรับแปลงยางนะครับไม่เกินห้าต้นครับสวนผมก็ต้นหนึ่งนะ หักไปต้นหนึ่งครับสวนผมครับ ดูแรงลมพี่น้องนะครับ ต้นไม้ยัง <laughs> หัวไม่ได้เลยนะครับพี่น้องตอนนี้นะ โอ้โห นี่ยางสมบูรณ์ตรงต้นนี้ครับนี่ยางสมบูรณ์นะครับนะ <laughs> มันก็ดูทรงไม่สวยแต่มันสมบูรณ์นะครับอืม แต่ก็ล่อไปต้นหนึ่งอยู่นะให้หักครึ่งอยู่ อุ้ย นี่ก็โดนไปครับสวนไม่ร่วมนะครับ โดนครับโดนโดนโดน โอ้เยอะเลยนะครับ เออหลายต้นเลยนะครับนี่หักครึ่งครับเสียหายครับแบบนี้เสียหายนะพี่น้องโอ้ยางกำลังสวยครับ ดูพี่น้อง โอ้โห เสียหายครับเสียหายนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับส่วนนี้ก็โดนครับนี่ โอ้ยเละ เละ <laughs> เออ เละนะพี่น้องนะครับนะโอ้โห นี่ครับพี่น้องล่องรอยนะครับความเสียหายครับพี่น้องอืม เอาเป็นยังไงเอาว่าไงแม็กหลังคาว่าไงแม็กรอดพี่น้องนะโอ้ หลังคาเถียงนาพ่อใหญ่แม็กนี่รอดเลยนะครับอืมแสดงว่าลมไม่มาตรงนี้นะถ้าลมมาก็มีเหลือแล้วครับเนี่ย <laughs> ได้ อืม อ่ะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มันวิ่งตามพี่น้องมันวิ่งตาม <laughs> มันวิ่งตามพี่น้อง <laughs> ไปนะครับไปสำรวจความเสียหายต่อเอา วิ่งมาวิ่งมาเอาเร็ว วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเออโอ้โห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  โอ้โหโอ้โห ไอ้ดำไม่ขาว มาเร็ว นี่ <laughs> อย่าไปดูได้นะ โอ้ ของช่างเปียวรอดเลยนะครับยางยังไม่โตนะครับนะรอดไปนะครับเนี่ย <laughs> ของเราไม่รอดครับ โดนไปครับต้นหนึ่งครับ อืม เอามาดูความเสียหายกันต่อพี่น้องอัดคลิปนี้ยาวๆเลยนะครับ ถ่ายกันยาวๆเลยนะครับอืม โอ้ หักครึ่งเหมือนกันครับนะ หนึ่งต้น สองต้นครับ โอ้มันก็เท่ากันละพี่น้องนะครับยอดก็ไม่เกินห้าต้นนะครับแต่ละสวนนะครับ อ่ายางหักยางโค่นยาง ขาดครึ่งนะครับนะโอ้นี่ครับพี่น้อง อืม เอาเสียหายก็ยังไม่เสียหายเยอะนะพี่น้องแค่นี้เนี่ยอ่ายังถือว่ารักษาได้อยู่นะครับ โอ้โห ความเสียหาย แล้วแต่ลมมานะครับนะลมมาช่องไหนอู้ดูรั้วครับนะ เอ็นกระเทเล่เลยนะครับ อืม สวนไม่ใหญ่แต๋วครับนะ ไร่สีอ่อน เอา โอ้มาดูนี่ดีกว่าครับพี่น้อง โอ้เถียงนาพ่อใหญ่ทัดเรียบร้อยครับ นะส่งมือด้นแกนะครับนะปิวเลยพี่น้องนะครับนะดู หลังคาปิวครับ อืมปิวครับ วางอยู่ข้างล่างเลยนะครับมันน่ะ โอ้โหนี่ต้นหนึ่งของแม่แต๋วครับนี่ ขาดครึ่งครับนะ โอ้สองต้นครับเสียหายเยอะเลยนะครับ แสดงว่าลมมาตรงนี้นะครับนะ โอ้โหหลังคาครับปลิวมาตรงนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับหลังคาปลิวมาตรงนี้เลยนะครับของพระเยทัศน์นะครับนะ เออถ้าไม่ติดตรงสลิง นะครับอ่ะ อ่าเสาไฟนี่คงนั่นแหละครับเข้าป่ายางนั่นแหละพี่น้องนะครับนะหลังคา ห้องน้ำนะครับเพิ่งทำเสร็จยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับเนี่ย ไปแล้วนะครับเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยปลิวมาจากตรงโน้นแหละพี่น้องนะนั่น อู้ เสียหายครับหลังคานี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับนะหลังคานี่ จบแล้วนะครับ โอ้โห เสียหายกันเยอะครับพี่น้องนะ โอ้โห เสียหายกันเยอะเลยแต่ว่า เอาไอ้ที่น่าจะไปก็ไม่ไปครับไอ้ที่ไม่น่าจะไปก็ไปครับนะ มาดูนี่พี่น้อง โอ้ ไปหมดเลยนะครับนั่นหลังคานะครับหลังคาแคมป์คนงานของทีมงาน อ่าไร่วิจิตรปัญญาครับ ไปหมดเลยนะครับ เปิดออกหมดเลยนะครับหลังคานะครับนั่นนะโอ้โห ดูความเสียหายสิพี่น้อง เอาไม่ได้แล้วครับต้องทำใหม่นะครับแบบนี้นะครับนะ หลังคาเป็นแคมป์คนงานตัดอ้อยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับนะ ความเสียหายครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ อ่าที่เจอ พายุฤดูร้อนนะครับ เข้าเล่นงานครับ ตรงโน้นก็จะเป็นภูหลวงครับภูหลวงกำลังฝนตกอยู่นะครับน่ะพี่น้อง นะครับภูหลวงกำลังฝนตกอยู่ครับ อืมนี่ก็นกนางแอ่นครับโอ้โห มาหากินแมลงนะครับนะฝนตกแมลงออกเยอะนะครับ นกแอ่นก็ออกมาหาโฉบกินแมลงนะครับ อ่าภูหลวงครับ อ่าโอเคนะครับ ผมก็อยากขอลงคลิปไว้ประมาณนี้เด้อพี่น้องนะครับ ซึ่งว่า เข้าไปข้างในหมู่บ้านมันก็ไม่มีอะไรเสียหายหรอกครับนะอ่าถือว่า บ้านเรือนนะครับนะแถบบ้านผมคือทำได้แน่นหนาอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ